สวัสดีค่ะนะคะพบกับพี่หวานเคลียร์ดวงนะคะวันนี้พี่หวานจะมาเคลียร์ดวงให้คนที่เกิดวันเสาร์นะคะในเดือนกุมภาพันธ์2561ดวงของคุณเป็นอย่างไรนะคะพูดถึงคนวันเสาร์เนาะค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมีคนที่อดทนแล้วก็ตั้งใจสูงเหมือนกันแต่เป็นคนที่กว่าจะได้อะไรมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเพราะฉะนั้นต้องอดทนนะคะถึงจะสำเร็จเนาะเพราะฉะนั้นก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะจ๊ะต้องสู้ถึงจะชนะว่างั้นนะจ๊ะมาดูในเรื่องของสุขภาพกันก่อนเลยนะจ๊ะคนที่เกิดวันเสาร์นะจ๊ะช่วงนี้นะจ๊ะระวังเรื่องสายตาแพ้แสงเนาะสายตาพร่าน้ำตาแห้งตาไหลบ่อยนะจ๊ะหรือว่าหลายๆคนช่วงนี้อาจจะไปตัดแว่นด้วยก็ได้เนาะมีโอกาสที่ จะเครียดนอนไม่ค่อยหลับเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระวังเรื่องของระบบประจำเดือนระบบเลือดในร่างกายเนาะเลือดอาจจะไม่ค่อยดีเนาะน้ำเหลืองอาจจะไม่ค่อยดีด้วยเช่นกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะจ๊ะมีโอกาสจะได้ข่าวงานชุดดำหรือได้ข่าวเรื่อง คนป่วยนะคะทำให้เรารู้สึกเครียดแล้วก็กลุ้มใจเนาะช่วงนี้นะคะในความคิดของเรามีความรู้สึกว่าอยากจะเอาชนะหรือว่ารู้สึกว่าเหมือนมันมีเรื่องบางอย่างที่มันขัดแย้งอยู่ในใจเราอะอาจอยากจะเอาชนะแฟนหรือเปล่าอยากจะเอาชนะเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าหรือว่าอยากจะเอาชนะใครเนาะในช่วงนี้คุณมีความคิดบ้าบิ่นอยากจะลงทุนหรือคิดอยากจะทำอะไรเสี่ยงๆในช่วงนี้เพราะฉะนั้นใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะอาจจะเป็นไม่ใช่จังหวะที่ดีก็ได้เพราะว่าตำแหน่งการเงินของคุณไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรือว่าตำแหน่งความรักของคุณก็ไม่ค่อย work ด้วยเหมือนกันเนาะลองมาดูถึงสุขภาพเราบอกกันไปแล้วนะจ๊ะในเรื่องของการเรียนนะมองว่าคนที่เกิดวันเสาร์เด็กๆนะจ๊ะตั้งใจเรียนดีตั้งใจอ่านหนังสือดีเนาะเหมือนอยากจะเอาชนะใครอาจจะมีคู่แข่งพี่มองว่าโอเคนะถ้าเกิดว่าเราจะแข่งกับคนอื่นเพื่อให้ได้คะแนนดีๆนะเพราะฉะนั้นก็เอาเลยลุยเต็มที่นะจ๊ะอาจจะมีความเครียดกลุ้มใจอยู่บ้างแต่ถ้าเราตั้งใจอ่านหนังสือนะมีโอกาสที่จะสำเร็จสอบผ่านได้คะแนนดีนะจ๊ะ เรามาดูกันถึงเรื่อง คนที่ทำงานประจำนะจ๊ะคนที่ทำงานประจำช่วงนี้เรารู้สึกอยากขยับขยายอยากจะทำงานอย่างอื่นเพิ่มนะคะหลายคนอาจจะทำงานเสริมแล้วอย่างนึงแล้วอยากจะทำเพิ่มอีกอย่างนึงก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันเนาะหลายๆคนช่วงนี้ในที่ทำงานเรารู้สึกเครียดอะเหมือนมีคู่แข่งในที่ทำงานเหมือนหัวหน้าค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีงานให้เราจัดการเยอะแยะไปหมดเลยในช่วงนี้นะจ๊ะเหมือนคุยกับหัวหน้าไม่ค่อยรู้เรื่องนะจ๊ะแต่ว่าในสภาพที่ทำงานพี่มองว่าอาจจะมีเรื่องกลุ้มใจอะเนาะมันไม่ happy กับที่ทำงานสักเท่าไหร่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็เอาเรื่องงานกลับมาคิดที่บ้านด้วยมันทำให้เราเครียดเนาะแล้วช่วงนี้เหมือนจะตำแหน่งความรักก็ไม่ค่อย work ด้วยเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็จะเครียดเยอะนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ค้าขายนะค้าขายพี่มองว่างานดีเงินดีแต่ตำแหน่งการเงินนะอาจจะมีปัญหามีค่าใช้จ่ายเข้ามาแบบไม่คาดคิดอะเกิดขึ้นอาจจะมีเรื่องของการซ่อมรถก็ได้อาจจะมีเรื่องของการซ่อมบ้านสาธารณูปโภคที่บ้านอาจจะเป็นพวกน้ำพวกไฟหรือหลังคาอาจจะมีปัญหาเนาะมันรั่วมันต้องซ่อมนะจ๊ะหรือรถช่วงล่างไม่ค่อยดีนะจ๊ะเพราะฉะนั้นหรือแม้แต่ซ่อมสุขภาพตัวเองหรือซ่อมสุขภาพของคนในครอบครัวก็เป็นไปได้ด้วยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ใช้จ่ายอย่างระวังนะจ๊ะเผื่อเงินเอาไว้ด้วยสักก้อนหนึ่งก็จะ work นะ ในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการทำงานในช่วงนี้ แนะนำว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรเยอะๆหนักๆเนาะหลายๆคนช่วงนี้พี่ดูมาตลอดหลายหลายวันเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นี่ส่วนมากตำแหน่งเงินจะเสียช่วงนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีทำอันเก่าให้ดีไปก่อนนะพี่ว่าช่วงนี้ไม่ใช่จังหวะที่ดีในการที่จะ ลงทุนอะไรเพิ่มนะจ๊ะจังหวะเรื่องการเงินที่แย่แล้วก็ไม่ดีมากๆอาทิตย์ที่1ของเดือนนี้นะมีโอกาสที่จะมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะหรือว่าหลายๆคนอาจจะทะเลาะกับแฟนก็ได้ด้วยเหมือนกันแต่ตำแหน่งเรื่องการเงินที่ดีจะเป็นอาทิตย์ที่4ของเดือนนะจ๊ะมาดูในเรื่องของความรักเนาะแฟนคุณนะอาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือว่าคุณมีปัญหากับแฟนพูดจากันไม่ค่อยรู้เรื่องหรือว่าคุณกุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องแฟนของคุณนะคะตำแหน่งความรักเนี่ยมันมีเรื่องบางอย่างที่มันเปิดเผยไม่ได้มันทำให้คุณกังวลใจแล้วก็สงสัยเนาะว่ามันมีปัญหาอะไรเรื่องความรักของเราทั้งคู่หรือเปล่านะจ๊ะแต่พี่มองแล้วว่ายังไม่เลิกกันหรอกนะอาจจะมีปัญหาให้กุ้มใจอาจจะต้องมาเคลียร์กันนะคะส่วนคนที่โสดนะจ๊ะช่วงนี้จะมีรักเข้ามานะมีรักเข้ามาแต่เราก็กังวลใจเรากุ้มใจเนาะมีคนดีๆเข้ามาในช่วงนี้นะจ๊ะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่าก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เราเจอกันทางอินเทอร์เน็ตหรือคุยกันทางออนไลน์อ่ะแล้วถูกใจนะจ๊ะแต่ว่าเราก็ยังแอบกังวลอยู่เหมือนกันว่าคนนี้จะใช่หรือไม่ใช่เพราะฉะนั้นดูไปก่อนนะจ๊ะช่วงนี้เนาะ ตำแหน่งที่ดีในเรื่องของการติดต่อหรือการพูดคุยเจรจา งานต่างๆนะจ๊ะแนะนำว่าเป็นอาทิตย์ที่2กับอาทิตย์ที่4จะดีนะจ๊ะเรื่องเงินหรือการขอความช่วยเหลือจะสำเร็จได้เนาะส่วนการเดินทางมีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางในช่วงจังหวะอาทิตย์ที่3ของเดือนนะจ๊ะมีโอกาสจะได้เดินทางไกลเนาะหรืออาจจะช่วงนี้นะถ้าเกิดใครมีปัญหาทะเลาะกับแฟนนะมีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าอาทิตย์ที่1กับอาทิตย์ที่3เนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องห่างกับแฟนหรือว่าแฟนหนีออกจากบ้านหรือตัวคุณหนีออกจากบ้านหรือว่าเลิกกันนะคะเพราะฉะนั้น ใจเย็นๆนะคะเพราะว่าเวลาที่ทายแล้วไพ่ออกมาไม่ดีเราไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นก็ได้เนาะมันอยู่ที่เรานะเวลาเดอะซันขึ้นมาแบบนี้ตัวคุณเองอาจจะใจร้อนนะจ๊ะเหมือนยอมหักไม่ยอมงอเพราะฉะนั้นอาจจะดูที่ตัวเองด้วยเนาะตัวเองนะสู้ๆส่วนในเรื่องการเงินช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะมีเหตุให้ต้องเสียเงินเนาะมีเงินช็อตได้ด้วยเหมือนกันนะคะมีเหตุให้ต้องจ่ายเนาะอาจจะมีช่วงนี้อาจจะมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับ สุขภาพคนป่วยหรือได้ข่าวงานชุดดำนะคะหรือรู้ว่าใครป่วยไม่สบายในช่วงนี้เนาะอาจจะเป็นอาทิตย์ที่1หรืออาทิตย์ที่2นี่แหละข่าวไม่ดีที่คุณจะได้รับเนาะลองดูนะคะเอาใจช่วยเลยสู้ๆแล้วก็ฝากให้ทำบุญนะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราเนาะหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรของเราเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ทำบุญให้ถวายโลงศพบริจาคโลงศพเนาะทำบุญให้กับวิญญาณบรรพบุรุษเงี้ยก็ดีก็จะได้ด้วยเหมือนกันเนาะเรื่องความ เรื่องโชคไม่เด่นนะคะไม่เด่นเพราะฉะนั้นเว้นไว้ก่อนก็จะ work เนาะแต่ถ้าเกิดอยากจะเล่นจริงๆก็เลข1เลข9แล้วก็อายุของคนตายนะคะเลข1917อันเนี้ยลองไปสลับดูนะจ๊ะโอเคแล้วก็เลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะให้โชคเลข จริงๆก็พอจะมีโชคเหมือนกันเนาะถ้าดูแบบนี้เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์มือถือ 2-3 ตัวท้ายก็อาจจะให้โชคได้ด้วยเหมือนกันลองดูนะจ๊ะลองลุ้นดูแต่ว่าอย่าเล่นเยอะนะคะตัวเองโอเคนะคะสำหรับวันนี้พี่หวานต้องลาไปก่อนนะขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะแล้วฝากติดตามเพจพี่หวานเคลียร์ดวงไว้ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าทุกวันเสาร์ตอนเที่ยงนะพี่จะทายดวงฟรีนะจ๊ะไปตามกดไลค์กดแชร์กันได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ